ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่นหนึ่งหนึ่งหกอีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยและก็ขอบคุณ เจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน แนวทางมาประจำด้วยก็ขอบคุณอย่างมากเลย ท่านผู้ชมคลิปนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ สิบหก สิงหาคม เราไปชมกันเลยเจ้านี้ก็ฝากมาแนวทางเต็มล่าง ฝากมาเต็มหนึ่งเต็มเจ็ดเต็มเก้า แล้วก็ฝากมาคู่ห้าหก ห้าสองห้าสี่ ก็ฝากมาสามชุดสามแต้มนะ ท่านผู้ชมวันนี้ก็เช้าวันที่สิบสาม สิงหาคมนะ ต่อมาเลยเจ้านี้ครับท่าน ครบบูน แปดตัว เป๊ะประมาณนี้ ห้าหกแปดเก้าศูนย์สองสามสี่ ห้าหกแปดเก้าศูนย์สองสามสี่ ฟังมาแปดตัวเป็นแนวทาง มาต่อกันไว้นี้ครับ สอนอคงที่ บน สิบหน่วย บนคงที่ ศูนย์หนึ่ง สองสาม ศูนย์หนึ่งสองสาม ต่อมาครับ ใบนี้ครับ เจ้านี้ก็ฝากมาแนวทาง สิบหน่วยล่างสองฟาง ฝั่งซ้ายแนวทางสิบล่างเก้าศูนย์หนึ่งสอง หน่วยล่างฝั่งขวาสองสามสี่ห้า มาต่อกันเจ้านี้ สรุปล่างฟ้าหลังฝนคนละฝัน ฝากมา สองแปดแปดสองห้าห้าแปดแปด รองห้าสองเจ็ดศูนย์เจ็ดสองแปดเก้า ก็ขอบคุณมากสำหรับข้อมูล มาต่อการเจ้านี้ครับนะ ผมชื่อดาม ฝากมาหนึ่งสี่เจ็ด ห้าสี่เจ็ด ห้าสามเจ็ด ล่างหนึ่งศูนย์สองศูนย์ หกหนึ่งศูนย์ ต่อมาเลยลุงแป้น ฝากมาสองหกหนึ่ง หกหนึ่ง หกแปด สองเจ็ด สามท้ายสี่เจ็ดห้า เก้าเก้าหนึ่ง ต่อมาเจ้านี้ครับท่าน คุมฝากมาสองชุด แปดห้าเจ็ด หนึ่งเก้าห้า แปดห้าเจ็ดหนึ่งเก้าห้า ฝากมาสองชุดเป็นแนวทาง มาต่อกันใบนี้เลย คุณแม่ลูกสอง ฝากมาแนวทางสี่แปดห้า เจ็ดแปดห้า คู่เป็กห้าสองหนึ่ง สี่เจ็ด บนวิ่งแปดล่างวิ่งหนึ่ง ต่อมาครับใบนี้ เด่นบนสี่ตัว สองสี่ห้าแปด สองสี่ห้าแปด ฝากมาสี่ตัวเป็นแนวทางอดีตที่แล้วก็ ฝากมา สี่หกเจ็ดศูนย์ ต่อมา ใบนี้ครับคูณคูณสุด แนวทางสามตัวบนเนาะ สามสี่เก้าสองสี่แปดหนึ่งสี่ศูนย์ เก้า สามศูนย์ แปดสามสี่เก้าสี่สองหนึ่งสองสามแปดสามเก้าเก้าสี่หนึ่ง มาต่อการใบนี้ครับท่าน เจ้านี้ก็ฝากมา เด่นบน สี่ตัว เจ็ดแปดเก้าศูนย์ เจ็ดแปดเก้าศูนย์ ฝากมา สี่ตัวเป็นแนวทาง เอ้ยลาวิ่งลูกสี่ตัวเดียว และก็ฝากมาชุดเดียว สี่หนึ่ง สี่หนึ่ง ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับ ทุกแนวทางที่แบ่งปัน ต่อมาครับใบนี้ โคนเมือนเป็ก เรียว ฝากมา วิ่งแปดกับสามแล้วก็คู่แปดสามแปดหนึ่ง แปดศูนย์สามหนึ่งสามศูนย์หนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่งสามศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์สามแปดหนึ่งสามแปด เจ้านี้ครับพี่โป้นะพี่โป้ก็ฝากมา อีกหนึ่งแนวทาง ดับหน่วยล่าง ฝากมาดับเก้าฝากมาดับเก้าตัวเดียว ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทางที่ แบ่งปัน ต่อมาเลยเจ้านี้ ฝากมาแนวทางสองตัวล่าง เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดห้า เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดห้า ฝากมาหกชุดต่อมาเลยเจ้านี้ ลีอลั่นสนั่นเมือง ฝากมาห้าสองเจ็ดสองเก้าสอง หนึ่งสองห้าสามเจ็ดสามเก้าสามหนึ่งสาม ห้าสี่เจ็ดสี่เก้าสี่หนึ่งสี่ ห้าห้าเจ็ดห้าเก้าห้าหนึ่งห้า ก็ฝากมาในทางล่าง ต่อมาเลยเจ้านี้ครับท่านก็ฝากมาพี่น้อยคนโก ฝากมาหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งสามเจ็ดสามสี่เจ็ด หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดสามห้าสี่เจ็ด สี่หนึ่งเจ็ดสามหนึ่งเจ็ดห้าสามเจ็ด แล้วก็ฝากมาเข้าสี่เจ็ดสามเจ็ดหนึ่งเจ็ด ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับทุกข้อมูล ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังใจให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย